ผมกุ๊กเก่งอะไหล่ซิ่งครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ สวิงอาม KSR นะครับ อีกเช่นเคยเป็นตัวนี้จะเป็นงานทรงสี่เหลี่ยมนะครับ งานของเราจะเน้นงานเนียน จุดเชื่อมทุกจุดนะฮะ จุดสำคัญจะยึดแน่นทุกจุด ลูกค้าถามว่าซื้อของเราไปเนี่ยใส่กับสวิงอามเดิมได้เลยไหมอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ได้หมดครับ ซื้อน็อตเพิ่มแค่ตัวเดียว เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ นี่ยางรองโซ่ของเดิมครับ รูนี้จะเล็ก ลูกค้าซื้อหินกอตัวใหญ่มานะฮะ ใส่กับสว่านมือแล้วกอเข้าไปในรูนี้นะครับ สามารถสวมกันในนี้ได้เป็นอันใช้ได้ครับ ซื้อ น็อตแกนโช้คน็อตยึดแกนโช้คนะครับ เพิ่ม ขนาด 2 นิ้วครึ่งครับ บูทล้อใช้ของเดิมได้ครับ ซื้อสินค้าเราไปมีปัญหา น็อตรูดตัวตั้งโซ่พัง เรามีขายให้หมดทุกชิ้นครับ ติดต่อเราเข้ามา สนใจสอบถามสินค้าเราตัวไหน inbox เข้ามาได้เลยนะฮะ ผมกุ๊กเก่งอะไหล่ซิ่งครับ ขอบคุณครับ